พี่น้อง แล้วเห็ดอิหยังอยู่ห่างกันแท้ เห็ดปวก ที่ดอกหนึ่ง เห็ดหยังมาออกไกลกันแท้พี่น้องนะ เห็ดหยังคือออกไกลกันแท้มึงนะ เห็ดอิหยังเนี่ย เห็ดปวก ออกไกลไกลกัน เห็ดอะไรนะออกไกลกันแท้นั่นล่ะ ออกห่างๆ เห็ดหยังออกห่างๆ บ่ออกนำกันเด้อพี่น้อง บ่อยู่นำกัน ได้เทื่อละดอก ได้เทื่อละดอกพี่น้องละ เอ้า เห็ดอิหยัง เห็ดหยังมาออกอืดๆ ท่านี่พี่น้องเอ๋ย ดอกงามอยู่ กำลังออก แล้วเขาออกอึดนะ ท่านห้องตาอยู่ ได้เทื่อละดอก พ้อเทื่อละดอก พ้อเทื่อละดอก โอ้ย เพิ่นมาพี้ มาพี้ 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 เอาเห็ดบ่ มึงเอาเห็ดว่าซั่น กะย้อนลาวเงียบแล้วเนี่ย พุ้น พุ้น ลาวเอาเห็ดอยู่พุ้น ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง หมู่ใหญ่บ่ล่ะ หมู่ใหญ่บ่ หมู่เอาเห็ดพี่น้อง อยู่ไกลกันอยู่เด้อเนี่ย มันเห็ดมันบ่ออกก็พากันอยู่ไกลกัน ก็ได้เห็ดหยัง เห็ดไข่ เห็ดบ่ค่อยมี ออกห่างๆ อ้าว อาติ๋มคือแม่นแท้ อาติ๋มคือย่างแม่นแท้ <laughs> เห็ดออกห่างๆ พี่น้องเอ้ย เอาสิเป็นย่างเห็ดกันได้บาด เอาเบิดละบ่ <laughs> เห็ดเหลียวบ่เห็นคน เอาเบิดละบ่ หมู่ใหญ่บ่ล่ะ โอ้ ใหญ่อยู่บ่สะบู๊ เพิ่นแม่ ย่างเฮียงกันมาแต่แท้ๆ ได้ผู้เดียวฮะนี่ <laughs> เออ นี่ล่ะเพิ่นว่า เห็ดผู้ใดก็เห็ดผู้นั้นเด้อ เห็ดผู้ใดก็เห็ดผู้นั้น ว่าซั่นเพิ่นว่า มันแม่นอีหลีเด้นี่เนาะ เบิ่ง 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 พี่น้อง มันเปียติล่ะ เสีย
ได้เป็นโลพุ่น
อู้ ได้หลายอยู่ตัวนี้ อู้ งาม เห็ดดอกบ่ใหญ่เด้อป้าหน่อยอะ อ๋อ เห็ดปวกดอกนี่ เอาแล้ว แม่น เอาแล้ว เอาแล้ว ผู้หมานแหมละ <laughs> ก็เลยย่างมาเฮียงกัน โอ้ หม่องก็ย่างอยู่หั่น ข้อยตีออกจากเจ้าอยู่หั่น หม่องวางแม่พวงหนูก็ตีออกไปใช่ไหม บัดนี้เจ้าย่างส้นเข้ามานี่แม่นบ่ล่ะ เจ้าย่างอ้อมเข้ามานี่ มันอยู่นี่เตียง เอาล่ะ เห็ดปวกไก่น้อย
เห็ดปวกอันนี้ มันอยู่นี่ อยู่อุ้มนี่
เออ
แล้วนี่
มา มันจะสามอุ้มอยู่นำกัน
หมวก หมวก
<laughs>
บ่เห็น
บอกแล้วว่าอย่าถ่าย มันหันใจบ่ออก
มันบ่เห็นหุงเตี้ย
บ่แม่นนั่น
หมานหมานหมาน
เออ พี่น้อง แล้วเพิ่นได้
เหียละมั้ง
เพิ่นหมาน
ใส่เอามันใหญ่
เพิ่นหมานแล้ว เพิ่นหมานแล้ว โอ้ บ่ได้ออมแล้วพี่น้อง เห็นบ่แล้วแต่ผู้สิตำนี่หลีเนาะ
เออ มันอยู่ใน
มันได้ มันออกอยู่ แต่ว่ามันออกบ่ทั่วไป ออกแบบแล้วแต่ผู้สิตำ ออกแต่เห็ดปวกพี่น้อง
หวานนี่แฮงหมู่ใหญ่
นี่ล่ะ เออ ผู้เพิ่นหมานแหม เออ ข้อยก็ได้อยู่ดอกหนึ่งนี่ดิ
เอาบ่เบิดบ่ หาโลดน่ะ
<laughs>
ดอกงามตะละ
ละปัว
หาเบิ่ง
เออ ดอกงามละ
ดอกงามเอา
ดอกขานี่พอดีละ ป้าหน่อยยังเหลืออยู่เด้อล่ะ
ปีก็ยังมาได้อยู่นี่
มันกำลังตุปุขึ้นแหม เออ กำลังตุปุขึ้น
อ๋อ ต้นบกซะบ่
เออ เห็นบ่ บัดสิหมานสิ ได้ออมล่ะ เพิ่น นี่เห็นบ่ เห็ดเพิ่นอีหลีตวละเนาะ <laughs> มาสวย มาสวยก็ได้คือเก่านะ
ว่าถ้ามันสิเป็นเห็ดเฮามันก็ยัง
เห็ดเฮาก็คือเห็ดเฮาสิ
หาเลยอีแม่ปี
เออ หนูน่ะ หนูย่างเกี่ยวมาหั่น หนูก็ย่างหนีออกไป บัดนี้เจ้าก็ย่างมานี่ หนูก็ย้อน หนูว่า เอ้า อาติ๋มคือเสียไปไสวะ หนูก็เหลียวเบิ่งอยู่เด้ อาติ๋มคือย่างมาเฮียงกันไปไสนอ ว่าซั่น แต่แท้ว่าเราได้
ขาวเห็ด ว่าเห็นว่ามันเปียติ
เออ จิเหรอ อ๋อ เปีย เปีย ว่าเปีย
เออ ขาวอากลากอยู่ ป่านี่แหละ
หมูมันต้องมีอีกอ่ะ มันต้องมีหมู่มันอีกละ ไป หาต่อ
ถอดแม่ฮอดหมวกฮอดถุง
<laughs> เอาไปเอามา พี่น้อง มึงหมวกก็บ่ใส่
หมวกก็ถอยมา กระตาก็ถอยมา
เออ โอ้ย ตอนนี้เอาหมานนะมื้อนี้ ก็ย้อนเพิ่นหมานนะ กระตาเพิ่นถอยมาใหม่ โอ้ กระตาเพิ่นถอยมาใหม่ เพิ่นละหมานพี่น้อง <laughs> กระตาก็ถอยใหม่ หมวกก็ถอยใหม่ ว่าซั่น <laughs> เพิ่นก็เลยหมาน นั่น บ่เอาย่างไปนี่ บ่หันกะย่างนะ แม่พวงกะยังบ่เห็นติ
น้อยๆ นึงดอก
ผู้สิหมานก็บ่ยากเนาะพี่น้อง ไป หาต่อ หาต่อ ตาหมานนู่นนะ